สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับช่อง andyfreedom นะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่วัดสุวรรณารามนะครับผมศาลายานะ ก็นะครับเนื่องจากนะครับใกล้วันลอยกระทงนะฮะวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับ มาซื้อนะครับผมอาหารปลาไปทำกระทงกันนะครับในราคาประหยัดนั่นเองครับผมไปเดี๋ยวก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวเราไปซื้อกระทงเอ้ยไม่ใช่ซื้ออาหารปลากันนะครับผมไปกันเลยปะครับ เนื่องด้วยนะครับผมก็วันพรุ่งนี้แล้วครับผมเป็นวันลอยกระทงเนาะเริ่มจะมีเสียงเพลงเสียงอะไรกันบ้างนะครับ มาจัดอาหารปลากันสักหนึ่งถุงนะครับไปทำกระทงกัน เอาร้านนี้เลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับแม่ค้าครับ สวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ซื้ออาหารปลานะครับผมไปทำกระทงกัน อาหารปลานะครับมีทั้งขนมปังนะอาหารปลานะครับแล้วก็นี่ครับเต็มเลยอยู่ตรงหัวมุมนะครับข้างวัดเลย ก็เดี๋ยวนะครับเราเรานะครับจะเอาอาหารปลาตัวนี้ฮะไปทำกระทงกันนะไม่ใช่ขนมปังอะไรเดี๋ยวจะเป็นอาหารอย่างนี้เลยนะครับ นะครับก็นะครับถุงไซส์นี้ครับจะยี่สิบนะฮะแล้วก็จะมีนี่ด้วยยี่สิบบาทนะครับ นี่ครับมีขนมปังด้วยนะด้านนี้อ่าและนะครับผมสามอย่างห้าสิบบาทนะครับโดยปกติสามอย่างหกสิบนะ นะครับเดี๋ยวเราจะเอาอ่าไปทำกระทงด้วย อ่านะครับแล้วก็เอาให้อาหารปลาด้วยแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับคลิป เดี๋ยวจะมีคลิปมาลอยกระทงด้วยนะครับทุกคนนะพรุ่งนี้นะครับนะครับเดี๋ยวให้ลูกสาวนะครับผมมาเลือก อันนี้นะครับก็เอาขนมปังหนึ่งแถวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปทำกระทงด้วยนะ สักสองถุง หรือถุงหนึ่ง อ่านะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวนะครับผมเราไป จ่ายตังค์ป้ากันดีกว่านะสะดวกสบายมากครับผมร้านป้านะครับผมรับโอนด้วย แต่มันจะแซ่บกว่านี้นะถ้ารับสแกนนะครับอันนี้ต้องกดเลขบัญชีเอานะ นะครับสามอย่างนะที่เลือกไปเมื่อกี้ครับ มาครับเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันนะ ซึ่งใกล้มากนะครับเดินสิบเก้าเท่านั้นถึงเลย อุ้มสิครับมานะมามา กระทงยักษ์ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับของตัวเล็กนะครับ นี่เป็นครั้งแรกของตัวเล็กนะฮะที่จะให้อาหารปลา มา มีไหมมีปลาว้ายว้ายตกใจตกใจ ว้ายเปียก โอเคครับ เรากลับมาถึงห้องกันแล้วนะครับ นี้นะครับผมให้ บ้านนะครับ ผมเป็นคนสาธิตการทำนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นตากล้องให้ นะครับ ก็หลากหลายสีกันเลย หลักๆนะครับ อุปกรณ์เนาะก็จะมีเป็นแบบ ฟองน้ำนะครับผมใช่ไหม มีฟองน้ำนะครับ มีฟองน้ำนะครับ ผมแตะน้ำนิดหน่อยนะ อันนี้เป็นแม่พิมพ์นะครับ เป็นฐานนะ ใช้ซึ้งใช้หม้อก็ได้นะครับผม ก็จะมี อันนี้ก็จะทำฐานก่อนนะครับ ฐานกระทง ก็หลังจากที่ทำไปได้สักพักนะจ๊ะก็ได้ฐานนะครับผมกระทงแล้ว นะครับสีสี ต่อไปก็จะทำเป็น อะไรครับเนี่ย หัวใจ เป็นกลีบ
ก็มองได้สองแบบคือหัวใจก็ได้หรือเป็นกลีบก็ได้
อืมหัวใจกับหัว
มันก็จะมา
อ๋อขึ้นเป็นขอบทำขอบ โอเคครับเดี๋ยวเรามา รอดูตอนทำขอบนะอันนี้ก็ อันนี้ก็ของเนเน่ครับกำลังทำดอกไม้อยู่นะ ของลูกสาวก็กำลังทำดอกไม้คุณแม่ก็กำลังทำฐานกับ ขอบดอกบัวเอ้ยขอบกระทงอยู่ ก็ผ่านไปสักพักนะครับก็เอาออกจากเบ้านะครับผมแบบมันนะ เคาะออกมานะครับดึงออกมานะแล้วก็มาใส่ขอบกันนะครับ ขอบขอบรูปหัวใจอันนี้ดอกไม้นะครับ แน่นๆ กำลังเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ ทำเสร็จนะครับรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้า เรามี skill มีเวลานะครับนะก็นะครับถ้าเรานะครับ มีเวลานะครับในการตกแต่งจินตนาการนะครับเราก็จะได้แบบนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็น รูปเป็ดรูปกบนะครับรูปกระต่ายนะครับต่างๆนานาเลยนะครับสวยงามกันไหมเอ่ย นะครับ แล้วก็จะเป็นที่เราทำเมื่อกี้นะครับนี่ก็จะเป็นที่ ทำไว้นะครับ นะสวยงามทีเดียวนะครับก็อันนี้ครับ กระทงราคาประหยัดนะครับทำกันเองได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครชื่นชอบนะครับผมก็ ใครชื่นชอบนะครับผมก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย